ประกันคีย์แมนคืออะไร ดีอย่างไร และลดหย่อนภาษีช่วยเหลือเจ้าของกิจการได้อย่างไร ไปหาคำตอบกับพี่พลอยกันค่ะ
พี่พลอยครับ ตอนนี้กำลังมองหาตัวช่วยในการลดหย่อนภาษีครับนว่านเคยได้ยินมาว่าไทยประกันชีวิตมีประกันตัวหนึ่งที่น่าสนใจชื่อว่าประกันคีย์แมนครับ ประกันคีย์แมนคืออะไรครับ พี่พลอยเล่าให้ว่านฟังที
โอ้ยนะว่าถามตรงเวลาเลยค่ะ ตอนนี้ หก เดือนหลังแล้ว หลายๆห้างร้านหลายๆบริษัทเริ่มจะหาประกันคีย์แมนเนี่ยค่ะ มาไว้สำหรับลดหย่อนภาษีของห้างร้านของบริษัท ประกันคีย์แมนก็คือเป็นประกันที่ทำความคุ้มครองให้บุคคลสำคัญหรือ head สำคัญของบริษัทนั้นๆค่ะนะว่าน
อ่าเผื่อว่าซีมองเท่งไปหรือตุยไปเนี่ยจะได้ไม่กระทบกับธุรกิจถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วประกันแบบนี้หน้าตาของการดูแลหรือหน้าตาของการคิดคำนวณเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ยากค่ะ คิดคำนวณก็เหมือนกับประกันทั่วๆไปค่ะ ใช้วันเดือนปีเกิด ใช้อาชีพ ใช้เพศ มาคิดคำนวณเบี้ยประกัน แต่หลักสำคัญแล้วอะค่ะ มันจะต้องอ้างอิงกับผลรายได้ผลประกอบการของแต่ละบริษัทที่สามารถมาคิดเบี้ยประกันได้ค่ะ
ครับ แสดงว่ายิ่งถ้าบริษัทมีมูลค่าสูงผลประกอบการเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะวางแผนทำเยอะๆทำตัวเลขสูงๆได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างตรงนี้ครับผมจะสามารถไปช่วยลดหย่อนภาษีได้ยังไงครับ
ค่ะ ประโยชน์ของการทำประกันคีย์แมนให้ห้างร้านหรือบริษัทเนี่ยได้ประโยชน์หลายทางค่ะนาว่านบัญชีของบริษัทนั้นค่ะสามารถเอาเบี้ยประกันเนี่ยค่ะเอาไปลงตัวค่าใช้จ่ายของห้างร้านของบริษัทได้
อื
ก็ทำให้
มไปเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้
รายได้ลดลงค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ครับ
กำไรก็น้อย
อ่า
ภาษีก็จะลดลง
แล้วประเด็นเรื่องของประกันความเสี่ยงล่ะครับประกันความเสี่ยงได้ยังไงครับตรงนี้
ตัวนี้ก็คือถ้าทำประกันให้กับคณะกรรมการหรือว่าเฮดของของบริษัทนั้นแล้วใช่ไหมคะหนึ่งคนคนนั้นก็ได้รับความคุ้มครองแล้วแต่แบบที่เราเลือก
ค่าธรรมเนียมจ่ายสิ่งที่ต้องจ่ายต่อไปได้ไม่กระทบกระเทือนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะเริ่มทำต้องทำยังไงครับพี่พลอย
ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะนะว่านเพียงแต่ง่ายๆก็คือหนึ่งเราจะต้องรู้ว่าเพศหญิงหรือเพศชายวันเดือนปีเกิดค่ะแล้วก็ขออีกนิดนึงคือขอรายได้ของบริษัทเพื่อเราจะมาคิดเบี้ยประกันให้ค่ะที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่พลอยค่ะใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรพิมพ์ถามพี่พลอยได้ค่ะบ๊ายบาย